สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ เฮ้ย จริงดิ จริงเหรอโอเค จริงก็จริงฮะ จริงก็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 จริงกับเบล ล็อกนี้ไว้ครับ1ล็อกไว้เลย ไปกันเลยฮะ หอกพิษก็หอกพิษสิครับ ใช่ไหม เดี๋ยวซื้อคาถาน้ำแข็งอีก1อัน เอาเต็มที่ไปเลยฮะ เอามาว่าทำพิษทำน้ำแข็งแล้วหอกอีกอันนึงก็เอาเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์ไหม <laughs> หอกศักดิ์สิทธิ์ป่ะ เออ หอกศักดิ์สิทธิ์ฮะ เรามาลบ debuff ของเราเองด้วยนะ คิดว่าไม่ไหวอ่ะ หอยทาก รอหอยทากไม่น่าทันอ่ะ ไม่น่าทันครับ นี้มาวางไว้ตรงนี้ 1 2 ไม่กวาดครับ วางไว้นี่ รีโหลด1ที ถุงมืออ่ะใช้ไหม กบ กูเบิร์ดไม่เอานะครับ เกมนี้ไม่เอาไม่เอา ส่วนเห็ดพิษเดี๋ยวซื้อมาก่อนแล้วกัน เอาอันนี้มาเร่งเห็ดพิษนิดนึง โอเค ไปกันเลยฮะ วันนี้เน้นเนิบๆเน้นเนิบๆฮะ เน้นเนิบๆส่วนหอกพิษของเรานี่คิดว่าอันเดียวก็น่าจะพอแล้วป่ะ เออ เผื่อได้นี่ด้วยฮะ เดดไซส์ ใช่ เดดไซส์ดีกว่ามั้ง เดดไซส์ เอาอะไรมาใช้ดี บัตรเมนูบริชัน คือเอา เออเอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เจ้าตัวนี้เขาบอกว่า Defect Debuff ใช่ไหม Defect Debuff อันนี้มันก็ดี แต่ผมเอาดูดเลือดมาไหม หรือเอาเป็น ผมเอา just stat มาก่อนแล้วกันฮะ นี่มาปุ๊บ หุย ของดีนะเนี่ย ของดี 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 อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ 1 แล้ว 2 อะไรมันเด้งไวกัน ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ ชุดเกราะ เกราะนี้เหรอ เกราะ เอามาเกราะก่อนแล้วกัน เฮ้ย คอร์รัปเต็ดมาครับ ล็อกอันนี้ไว้ บลูเบอรี่ใช้ไหม ไม่ใช้ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวรอเดดไซด์ดีกว่าเนาะ หอกอันนึง เดดไซด์อันนึง ผมคิดว่าน่าจะรุ่ง น่าจะรุ่งแหละ อุ้ย อุ้ย ฝ่ายตรงข้ามค้อน ค้อน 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 ตี เออ ตกใจหมดฮะ มีค้อนมา เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้ซื้อไม่ไหวหรอก ขายกระเทียมฮะ ขายกระเทียมนี้วางไว้ตรงนี้ ไปกันต่อครับ ไปตรงข้ามฮะ ฮีโร่ซอส2อัน มีหมูอีก4ตัว เราตีไปฮะ damage เราก็แรงอยู่นะ 10 หน่วย 10 หน่วยครับ 10 หน่วย 10 หน่วย มีตามืดด้วย เออ 2 หน่วย 2 หน่วย เออ โอเค โอเค มี mana orb mana orb ใช้ไหม ติ๊กตอก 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 ไม่ใช้ฮะ ไม่ใช้ ใช่ไหม เกมนี้ไม่ใช้ ไม่ใช้ reload 1ที มียาพิษอีก1 แล้วก็ ช่องนี้มาอีก1ช่อง บลูเบอรี่ เจ้าตัวนี้เขาบอก ไม่เอาแล้วกัน บลูเบอรี่ไม่เอา โอเค ไปกันต่อครับ มียาพิษอีก1ขวด ฝ่ายตรงข้าม มีกระทะกับกูบิงอิสลามไทม์อิสลามไทม์เรามีเกราะอยู่ 45 หน่วย ฝ่ายตรงข้ามฮะโดนพิษเข้าไป 3 หน่วย 3 หน่วยมันเหมือนจะแรงแต่มันก็ไม่แรงนะไม่แรงไม่แรงฝ่ายตรงข้ามฮิวมา 56 ของเราก็ฮิวมา แล้วพิษหายพิษหายหรือเปล่าพิษหายหรือเปล่าเราตีไปเรื่อยๆฮะเรื่อยๆ45 45 42 42 30 30 14ฮิวขึ้นมาฮะของเราล่ะจะฮิวมาไหมทำไมหอยทากเราฮิวช้ากว่าเขาล่ะเฮ้ย พี่ละช้าจังเลย หยิบนี้มาฮะ1 2แล้วก็ ขวด โลโลโลเอาไม่ใช่ชุดเกราะครับรีโลหนึ่งที มีกบ1กบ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 ตัวนี้ใช้ buff ไหมไม่ใช้เดี๋ยวผมซื้อได้นะซื้อได้ครับล็อกไว้ ล็อกไว้ส่วนขวด2ขวดนี้คือ นี่ไง นี่ไงโอเคส่วนอันนี้เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนนะขวดยาพิษผมจะไปใช้ทีหลังนะฮะไปกันต่อครับ อาวุธวันนี้ใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะไม่รู้stamina เราจะพอเปล่า ไม่น่าจะพอนะ Death Scythe ด้วย Death Scythe 2อัน Death Scythe อันหนึ่ง คิดเยอะฮะคิดหนักเลย Death Scythe ด้วยอะไรด้วยหรือจะเอาแต่เห็ดพิษดีก็ไม่รู้ เนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ติดพิษแล้วเหมือนจะไม่แรงเท่าไรหรือเอา Snow Cake มา Snow Cake มันต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะฮะ อยากใช้อยากเล่นอยู่นะในยามปกตินะครับอยากใช้อยากเล่นอยู่แต่ด้วยความที่มันแบบ ยังไงอะ ยังไงดีคือมันต้องใช้ไอเทมประเภทแบบ food นะในการ trigger มันก็เลยแบบ เนี่ยแค่ตัวมันก็4ช่องเข้าไปแล้วครับผมก็เลยชั่งใจอยู่เล็กน้อยเนาะหยิบนี้มาครับ1 2 3โอเคนี้วางไว้ตรงนี้เลย1 2 3 4ฮะอันนี้วางไว้นี่1แล้ว2ครับเอาอันนี้วางไว้นี่กบวางไว้ตรงนี้ครับ รวมสิรวมเลยอันนี้วางนี้ได้ใช่ไหมใช่ นี้วางนี้ได้กบล่ะวางได้เออกบเป็นของธรรมชาติด้วยเหรอ ใช่ครับใช่ๆไปกันต่อครับ กบพิษวางได้วางได้อ้าวแล้วในนี้ก็หลุดไปอันหนึ่งผมก็ดึงไม่ดูเลยดึงไม่ดูเลยครับตามืดของเราหายไปช่องหนึ่งเราตีไปฝ่ายตรงข้ามมีเกราะขึ้นมาเปิด Battle Rage แล้วครับ59 60 40 50เรา heal ขึ้นมาเล็กน้อยครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ติดพิษอยู่นะ ติดพิษอยู่แต่พิษไม่ค่อยจะแรงครับ ไม่ค่อยจะแรงอะ โอเคสำหรับผมวันนี้นะมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับ ระหว่าง1 Curse Dagger Curse Dagger ใช้ได้นะใช้ได้ ใช้ได้คริได้ด้วยแล้วก็มี Mr. Struggle ที่แบบว่าจะไปทางแบบ เน้นความเร็วลบ buff อะไรพวกนี้นะฮะก็หรือจะเป็น Snake งูเลยงูก็เป็นสายพิษไปเลยนะเอาไงดีถ้าจะเล่นสายคีสาย damage อะผมว่า Curse Dagger โอเคนะโอเคเลยครับแต่ถ้าสมมุติแบบจะเน้นไปทางนี้ผมเอาเป็นงูมาแล้วกันนะฮะเอาน้องงูมา รีโล มีขวดตรงนี้อีก1ขวดก็น่าสนใจนะรวมเป็นแส้ <chuckles> โอ้โฮพี่คือแบบ เอางี้เลยเหรอ คือแนะนำมากๆฮะแต่ไม่เป็นไรผมหยิบอันนี้มาบลูเบอร์รี่ครับเก็บอันนี้ไว้ได้น่าได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะรวมของแป๊บจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ได้น้องงูมาน้องงูมาฮะตอนนี้ก็มีค่าลักขึ้นมาติดพิษแรงขึ้นมา แรงขึ้น2หน่วยกบก็ให้มานะฮะกบก็ให้พิษมา27หน่วย โล่เราแตกไปแล้ว <laughs> โล่เราแตกไปอย่างไวเลยอย่างไวฮะเอาขวดยาพิษมาอีกอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ครับ1 2ขวดยาพิษฮะ ขวดยาพิษขวดยาพิษขวดยาพิษเอาไงดี คือมีเท่านี้ฮะ reload 1ทีล็อกอันนี้ไว้1แล้วก็ snow โอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ถ้าสมมุติผมรวมเป็นตัวนี้มันจะกิน stamina เยอะไหมตัวนี้1หน่วยอันนี้ 1.2 เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะครับตัวนี้ใช้ 1.2 เหมือนเดิมแล้วเจ้า Frostbite เหลือ1นะฮะก็ผมคิดว่าเป็นของที่ไม่น่าจะไปด้วยกันได้นะครับ ไม่น่าไปด้วยกันได้แต่ผมสามารถที่จะรวมเป็น Snow Stick ได้1อันนะฮะ1อัน เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนส่วน Frostbite คงปล่อยผ่านครับไปกันต่อฮะตอนนี้ผมกำลังหาหอกอีก1อันนะครับหาหอกอีก1อัน สำหรับหอกศักดิ์สิทธิ์นั่นเองสำหรับหอกศักดิ์สิทธิ์ฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะเอ้ยเราป้องกันพิษก็ได้เยอะอยู่นะ7หน่วย9หน่วยข้ามโดน33เข้าไปแล้วฮะ33 7หน่วย7หน่วย60เอ้ยมันก็ดีอยู่นะเนี่ยพิษเราก็ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ฮะ30โอเค พิษไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่แล้วนี่หว่าใช่ไหมใช่ถ้าเป็น full body protection full body mana time เอาไงดีผมสุ่มมาปั๊บเป็นเฮ้ยของดีนะเนี่ยเขาบอกว่า จะเพิ่มไลลี่เอ้ยเพิ่มไลลี่อีกแล้วตัวนี้เขาบอกว่าทุกๆ 4% protect your component with clean ลบเฮ้ยป้องกันการ ที่ฝ่ายตรงข้ามจะลบใช่ไหมลบ debuff ใช่ไหม clean เสร็จเรียนตึ๊ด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 ป้องกันแล้วก็ เท่านี้ใช่ไหม 4% ต่อ1ค่าลักนะฮะแล้ว Star Pattern 4ค่าลักแล้วก็ให้50 แม็กเลือดตามสัตว์เลี้ยงทุกๆ2วินาทีโจมตี2หน่วยนะฮะ2หน่วยเอ้ยอันนี้มาอีกแล้วฮะปุ๊บ1ซื้อนี่มา ปั๊บ โอเคนี่วางไว้นี่ฮะ1เอ้ย1แล้ว2ครับอันนี้ขายทิ้งไปซื้ออันนี้มาปั๊บ1โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่จัดไหม จัดปะจัดปะยังไม่จัดแล้วกันนะฮะไปกันต่อครับผมอยากได้เดดไซส์อยู่นะฮะ ยังอยากได้เดดไซส์อยู่ฝ่ายตรงข้ามมีธนูเบลาดอนน่าเบลาดอนน่ากับถุงมือถุงมือตอนนี้โลละ80หน่วยฮะตอนนี้ก็ฝ่ายตรงข้ามติดพิษอยู่แล้วเราก็ลบพิษได้นะ ลบพิษได้เอาไงดีเรา18 15ฝ่ายตรงข้ามก็ยิงพิษใส่เรานะฮะเอาชุดก่อนเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนแล้วกันล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเอาตี30 ถ้าไม่ล็อกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมีมงกุฎออกมาแล้วฮะหยิบนี้1 2ถุงมือไม่เอาหมดแล้วฮะตังเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เห็ดพิษก็รวมกับยาพิษไปเลยแล้วกัน <laughs> รวมไปเลยรวมไปเลยแต่ตอนนี้ผมรอเดซไซส์จนลืมมาแล้วเนี่ยเดซไซส์จะออกมาบ้างหรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่ตอนนี้ครับเราสามารถมีเกราะขอหา Corrupted Crystal เพิ่ม แต่ผมต้องรวมชุดเกราะไปนะฮะ1ตัว1ตัวหุ้ยไฟตรงข้ามฮะเกิดใหม่มันเกิดใหม่เอาเราตีไปฝั่งข้ามเราติดพิษไป57 57 62หูเกือบแพ้ฮะ เกือบแพ้เกือบแพ้แต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรหยิบอันนี้ออกมาครับ1อันปั๊บ ชุดเกราะครับปึ๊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 บ1แล้วก็ น่าสนใจอันนี้วางไว้ตรงนี้1 2ครับ อันนี้มันวางแบบนี้ได้นะ วางแบบนี้ได้แต่หอยทากของเรามันจะหลุดฮะมันจะหลุดกูเบิร์ดก็ดีรีโหลด1ทีมีน้องแมวเอาช่องมาเพิ่มฮะปึ๊บนี่วางไว้นี่ฮะ1 2ครับ หอยทากเดี๋ยวผมต้องหาสัตว์เลี้ยงเพิ่มอย่างเช่น อันนี้บลูเบอรี่เอามาอีกกบอยู่ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ กบตัวนี้เดี๋ยวผมว่าจะซื้อมาเฉยๆนะเพราะว่าเห็ดพิษผมมารวมไปกับขวดแล้วนะอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมต้องการค่ามานานะฮะมานาสำหรับการเปิดอมตะนะครับอมตะแล้วฝ่ายตรงข้ามครับติดพิษผมอยู่40แล้วตอนนี้เราเด้งไหวไหมเนี่ยล้างพิษด้วยเด้งพิษด้วยโอเคสะท้อนแล้วโอ้โหเปิดอมตะทีนึงเปิดอมตะ130 30 80ไม่ไหวฮะฝ่ายตรงข้ามก็ดูดเลือด ดูดเลือดรอเลยอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับล็อกไว้ซื้อนี้มาปั๊บ1 reload 1ที เดซไซส์มาแล้วฮะไปกันต่อครับ wave ที่13ฝ่ายตรงข้ามฮะกำลังรวมคอสเบสแล้วก็เล่นฟอร์จูน่าโฮปกับเกรฟฮะแล้วเขาเล่นเซมิน่านี่พอไหมเนี่ยพอหรือเปล่าแต่ทีนี้เราติดพิษอุ้ยเกราะเราไม่พอฮะ เกราะเราไม่พออุ๊ยตายละเอาไงดีซื้อนี้มาครับ1แล้วก็อันนี้คือวางไว้นี่1 2แล้ว3ฮะช่องผมจะตันอยู่แล้ว reload 1ที เห็ดอีก1ต้นแล้วก็ ตะเกียงเหรอไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมวางไว้แค่นี้เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะจัดยาก <laughs> อยู่เหมือนกันนะจัดยากเหมือนกันฮะและอีกอย่างหนึ่งของที่ใช้เพิ่ม stamina ของผมนี่มันไม่มีนะไปตรงข้ามติดพิษไปละ38หน่วยฮะ38 64 64แล้วเราตอนนี้คือ stamina ยังมีอยู่เราตี30โอ้โหติดพิษมา99ฮะ99แล้วก็มีขวดนี้มาอีก1ขวดโอเครวมไปฮะยาพิษยากรดมาอีกซื้อนี้มา1 2แล้ว3ฮะ แล้วหอกตัวนี้คือยังไงเนี่ย <laughs> เจาะเกราะได้เล็กน้อยเท่านั้นครับ เจาะเกราะได้เล็กน้อยเท่านั้นงั้นอันนี้วางไว้ตรงนี้1 2ฮะมงกุฎของเรายังเก็บไว้อยู่แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้คือยังไงซิอันนี้วางไว้นี่1 2แล้ว3ฮะนี่ยา Corrupted Crystal หายากมากนะฮะขวดนี้1ขวดไปกันต่อครับ ยา <chuckles> เดี๋ยวรวม Corrupted Crystal แต่ไม่เป็นไรฮะตอนนี้เราแบบมีน้ำกรดแล้วมาเล่นเอามาเล่นน้ำกรดอยู่ตอนนี้ มีพิษอยู่40 40ตอนนี้โล่เรามีเป็น100ฮะ158เอาขวดเราเปิดไปแล้วเหรอเนี่ยเปิดไปแล้วฮะเปิดไปแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ50 150 101 101 60 60ไม่ทันเหรอเนี่ยไม่ทันนะไม่ทันขวานเนี่ยนะ ไม่ทันขวานครับไม่เป็นไรรวมนี้ไปฮะ รวมนี้ไป1แล้วก็ขวดนี้คือเอาวางไว้นี่แล้วกันวางไว้ตรงนี้อันนี้ล่ะ เอาวางไว้ ตรงนี้โอเค <chuckles> เฮ้ยไม่ไหวนะเนี่ยกระต่ายไม่เอาครับ reload 1ทีเอาอันนี้มาอีก1อันปรับ1 2 3ครับเคียว ตัวนี้น่าสนใจนะถ้าสมมุติผมแบบไม่มีหอยทากงี้ดีกว่าถ้าไม่มีหอยทากผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะฮะ มันก็ติดหอกอยู่ดีอะติดไหม ติดเปล่าติดแต่ใช้ประโยชน์ได้มากไม่ได้มากนะครับไม่ได้มากไม่ได้มากเพราะว่าผมไม่มีช่อง ให้วาง ถ้าสมมุติผมวางไว้ตรงนี้6บาทด้วยล็อกไว้หน่อยหนึ่งถ้าสมมุติลองวางดูนะลองวางปุ๊บมันจะได้แค่ขวด2ขวดครับ ขวด2ขวดขวดนี้มันจะได้3พิษเนาะ3พิษแล้วก็หลังจาก 3.5 วิได้อีก3ก็เป็น6 6 12 12บวกอีก12เป็น24ทั้งหมด24นะฮะ24ถ้าสมมุติคูณ2เป็น48 48อ้าวถ้าสมมุติผมใส่ไปนี่มัน48 48มันก็จะเป็น8 80กว่าเลยนี่ใช่ไหม ได้เหรอเอาลองขายดูแล้วกันนะซื้อนี่มาปั๊บนี้วางไว้ตรงนี้ส่วนขวดนี้คือยังไงเอ่ยอันนี้วางไว้นี้ก่อนครับ1 2 3เอาฝากไว้ก่อนนะ1ขวดฮะ ฝากไว้ก่อน1ขวดแล้วไปกันต่อครับลองดูซิว่ามันจะใช่หรือเปล่านะฮะไฟตรงข้ามครับเกาะไฟ อะปึ๊บระเบิดไป30 40 48 46เปิดหมดแล้ว88เฮ้ยใช่จริงเว้ย ใช่จริงใช่จริงเป็นร้อยแล้วฮะเป็นร้อย2วิ2วิขออีก2วิ2วิปึ๊บ มันจะเล่นอย่างนี้นี่เอง แหมมันเล่นอย่างนี้นี่เองฮะเล่นอย่างนี้นี่เองอันนี้พอแล้วอันนี้ละเอามาเพิ่มเลือดหน่อยนึงฮะแล้วก็อันนี้ขายทิ้งไปไหมขายทิ้งไป <laughs> ขายทิ้งไปครับแล้วก็ ถ้าผมขยับไอ้นี่มันเป็นหอกซะด้วยสิมันเป็นหอกฮะ <laughs> เป็นหอกแล้วขยับไม่ได้แต่ไม่เป็นไรตัวนี้ผมวางไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เฮ้ยมันก็ไปกันใหญ่เล่นไปเล่นมาก็สนุกดีเหมือนกันนะครับแบบขวดยาพิษมันแบบคำนวณออกมาแล้วมันได้มาเป็นร้อยเนี่ยคือแบบโอ้มันชอบใจมาก3วิออกมาปึ๊บปั๊บเนี่ย80 90ฮะแค่2ขวดเองนะฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะของเรามานาเปิดอมตะบ้างเหมือนกันครับเปิดบ้างเหมือนกันฝ่ายตรงข้ามติดพิษมา140ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะอีกทีนึงจะบ้าเลย เปิด2ทีบ้าไปแล้วฮะ บ้าไปแล้วเดี๋ยวนะผมเอาอะไรไปวางไว้ตรงไหนดีเนี่ย เอาอะไรไปวางไว้ตรงไหนดีนะฮะ จริงๆแล้วมันก็วางตรงไหนไม่ได้แล้วเนาะ reroll 1ทีมีกบอีก1ตัวฮะมีที่ว่างสำหรับเขาไหมไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีแล้วแต่ผมวางได้ reroll เอา8บาทตรงนี้ไปซื้อได้ไหม ซื้อได้ซื้อได้อ่ะซื้อไปก่อนฮะ reroll 1ทีหมดแล้วครับ Divine Potion ตัวนี้น่าสนใจ7บาทขายนี้ได้3บาทไม่พอนะฮะไปกันต่อครับทำไมซื้อ Divine Potion มาเพราะว่าเราจะได้มาลบ debuff ตัวเองบ้างนะครับ อ่ะไปตรงข้ามมันมีเกาะอยู่200กว่าหน่วยเราเปิดยาไปเปิดตรงข้ามป้องกันพิษได้ฮะป้องกันพิษได้เยอะเลย เราตอนนี้ติดพิษไปแล้ว60แล้วเราติดพิษตัวเองเหรอเนี่ยติดพิษเหรอเราเปิดมาตา1ทีฮะฝ่ายตรงข้ามมี Doom Cap มีหอกพิษเหมือนกันหอกพิษต่างคนต่างพิษแล้วเราโดนพิษแรงฮะโดนพิษแรงแล้วฝ่ายตรงข้ามมันเด้งขึ้นมาได้ยังไงหอยทาก3ตัวฮะ หอยทาก3ตัวพิษกับพิษแล้วฝ่ายตรงข้ามมีเกราะเยอะกว่านะครับเยอะกว่ามากๆเลย เยอะกว่ามากๆเลยห่างกันอยู่ประมาณ300หน่วยแล้วเราโดนตัดเลือดนะแล้วฝ่ายตรงข้ามเขามีของป้องกันเยอะแยะมากมาย การันตีหลบหลีก3ครั้งนี่มันไอเทมของใคร เฮ้ย Your opponent next hit with miss you เฮ้ย miss you เขาจะคิดถึงคุณนะใน next ต่อไป <laughs> ไม่ใช่ miss you attack one dog อันนี้เหรอรองเท้าฮะ จะหลบการโจมตีได้3ครั้งนี่ไงแล้วมันหลบพิษได้ไหม แล้วดูดิป้องกัน damage 45คือครบเครื่องมากครับฝ่ายตรงข้ามป้องกัน stun 65% แล้วก็ป้องกัน critical อีก45มีการสะท้อน debuff อีก2เหลืออีก2หน่วยมี stamina ไม่เท่าไหร่หลบการโจมตีได้3ครั้งแล้วเกราะเยอะแยะมากมาย เขาเล่นได้ครบเครื่องมากกว่าเราเยอะเลยฮะโอเค หมดพอดีเลย wave ที่18ฮะ History ครับเราไปสู้คนอื่นได้บ้างไหมเนี่ยไปตรงข้ามมี Doom Cap เหมือนกันครับมีหอก <laughs> Holy Spear บ้าไปแล้วแล้วมาเจออะไรเจอใครไม่เจอเจอ Holy Spear ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะก่อนแล้วตอนนี้เราโดนพิษตัวเองฮะโดนพิษตัวเองแล้วฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะแล้วฮะ mana 9 mana 10เราเปิดอมตะบ้างแล้วฝ่ายตรงข้ามเลือด300 300โอ้โหแล้วมันฮิวกลับขึ้นไปแล้วมีทั้งป้องกัน debuff แล้วทั้งลบทั้งป้องกัน โอ้โห ขออีกครั้งแล้วกันนะครับฝ่ายตรงข้ามเล่นขวานแล้วก็ Mercury Elemental ฮะ Mercury Elemental เกราะพอๆกันนะครับพอๆกันแล้วฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะก่อนเปิดอมตะก่อนแล้วฝ่ายตรงข้ามติดพิษไปแล้ว101 100กว่า130 130 130 150 150เออเฮ้อ เขาติดพิษตัวเองด้วยแหละติดพิษตัวเองด้วยฮะขึ้นเป็น170แล้วนะฮะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายมังกรเปิดอมตะได้2คืออมตะตอนนี้คือแบบฮิตมากอ่ะคือต้องมีฮะ ต้องมีโดนพิษไปแล้ว98 98เลือดกำลังไหลเลยกำลังไหลเลยแล้วเราเปิดอมตะบ้างฮะ2 1ขออีกทีโอ้โห ยังไม่ work ฮะเดี๋ยวเราลองครั้งหน้าแล้วกันครั้งหน้าผมคิดว่าน่าจะได้หอก ความเร็วยังไม่พอยังช้ามากๆนะ Fanny Pack ผมหาไม่ได้นะครับส่วนขวดยาไม่เป็นระเบียบ ไม่เป็นระเบียบเลยแต่ถ้าน้องงูนี่ก็ยังโอเคอยู่นะเอาจริงๆยังโอเคอยู่ฮะคือเราเปิดขวดยาได้มันได้พิษเยอะนะได้พิษเยอะครับได้พิษเยอะคือเปิด2ขวดนี้ได้เป็น100นะได้เป็น100นะครับเพราะว่ามันเปิดขวดแรกมันได้3หน่วยใช่ไหมแล้วบอกว่าอีก 3.5 วิเนี่ยมันจะให้อีก3หน่วยนะครับนั่นก็คือเขาเปิดได้ทีละ6 6หน่วย6หน่วยแล้วขวดล่างเปิดก็6แล้วก็ซ้ำขวดบนก็จะเป็น10 18ใช่ไหม18เคียวนี้ให้2เท่านะครับ ให้ทำให้พิษได้2เท่า18ก็เป็น36เนาะไอ้นี่อีก2เท่านะครับผมคิดว่าก็จะบวกอีก18เป็น18 46 46 54ประมาณ54หน่วยประมาณนี้หรือเปล่าใช่ไหม <laughs> เรื่องคำนวณนี่ไว้ใจผมฮะงงไปหมดเลยโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ